เนี่ยคืองานงอกที่ครูปวีณามอบหมายให้เราทำ แล้วขั้นตอนแรกที่เราเห็นกันอ่ะ ก็จะเป็นการเจาะรูนั่นเอง ส่วนการเททรายตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่2แล้วก็มาถึงขั้นตอนที่ทุกคนรอคอย คือการใส่ถั่วนั่นเอง
โคตรเจ๋ง
และหลังจากนั้นเราก็จะทำการเททรายเพื่อปิดไอ้งอกไว้ พอเสร็จทุกขั้นตอนเราก็จะรดน้ำให้น้องกัน เนี่ยคือวันแรกของไอ้งอก โคตรน่ารัก แล้วเนี่ยก็เป็นเดย์ 3ที่เราดูแลไอ้งอก เฮ้ย โตขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แล้วเนี่ยก็เป็นเช้าที่สดใส เพราะเราจะพาทุกคนมาดูไอ้งอก เดย์ 5แล้วนะเว้ย และแล้วก็มาถึงเดย์ 6เขาว่ากันว่าไอ้งอกเนี่ยชอบหาแสง เพราะอะไรรู้ปะ ดูสิ่งที่มันยืดออกมาดิ โคตรยาวอะ่ะ และเนี่ยคือวันสุดท้ายที่เราต้องส่งครูปวีณา แต่น้องอะเหี่ยว เพราะอะไรรู้ปะ เราลืมรดน้ำไง เฮ้ย โคตรเศร้าอ่ะ และพวกเราชาวงานงอกก็ขอจบการ present แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ